สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้แม่น้องแซมอ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ฟักทอง ใส่หมากอึ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้น้ำขุ่นจักหน่อย อ่อมไก่บ้านพี่น้อง แม่น้องแซมจะมักให้หมากอึเปื่อยหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งแซ่บ ซิมก่อนจ้ะ นัวอยู่พี่น้อง อ่อมใส่น้ำปลาร้าผงนัวพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ มีพริก มีข้าวคั่ว ใบมะกรูด ตะไคร้เนาะจ้ะ แต่ว่าฟักทองยังบ่เปื่อยอยู่จ้ะ มื้ออื่น รอให้เพิ่นเปื่อยจักหน่อยจั่งแซ่บ ใบแมงลักก็เก็บมาแต่พุ้นเนาะจ้ะ อยุธยา หลายมื้อแล้วเพิ่นก็เลยซ้ำเบิด ใส่ลงไปจ้ะ ใบแมงลักหอมๆ อื้อหือ แซ่บ มีแต่กับข้าวบ้านเฮาแหละพี่น้อง แต่ละมื้อ